สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่ผมจะนำเสนอเนี่ยเป็นเรื่องของการบินไทยที่ไปถอน ที่ไม่ใช่ถอนก็เรียกว่าเป็นการลดหุ้นนะลดหุ้น ของนกแอร์ถือตอนแรกซื้อ30กว่ามาหรือ20กว่าเปอร์เซ็นต์ นะก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากว่าแบบแล้วก็ขายเสร็จเรียบร้อยหุ้นที่ขายไปก็ไปอยู่ในทุนอีกกลุ่มหนึ่ง นะอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งก็เป็นในทุนกลุ่มเดิม ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากว่ากรณีนี้เป็นการขายชาติ นะเป็นการทำลายชาตินะการบินไทยขายหุ้นเหล่านี้ไปก็เพื่อที่จะไปให้นายทุนเอื้อนายทุนงั้นงี้งั้น เรียนท่านผู้ชมนะผลการประกอบการเนี่ย ตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งนกแอร์ไปต้นมามีกำไรอยู่ปีเดียวนะที่เหลือก็ขาดทุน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 มาโดยตลอด200 300ล้านมาโดยตลอดนี้ผมเคยเล่าให้ฟังเนี่ย นะครับ ประเด็นในเชิงการบริหารล่ะเฮ้ยมันอย่างนี้มันคือการทุจริตหรือเปล่าขายหุ้น ไปลดหุ้นตัวเองลงแล้วเอาหุ้นตัวเองที่ถูกขายไปไปให้กับนายทุนกลุ่มอื่นแบบนี้ถือว่าเป็นการทุจริตไหมแบบนี้ถือเป็นการขายชาติไหม <coughs> นะ เรียนท่านผู้ชมในเชิงกลยุทธ์ในเชิงการบริหารก่อน สถานะของที่มีอยู่ในกระเป๋าเราเนี่ยยกตัวอย่างนะ มันกำลังอยู่ในสถานะขาดทุนขาดทุนคือเราต้องจ่ายเงินออกจ่ายเงินออกจ่ายเงินออก นะครับตอนนี้หุ้นที่ว่าเนี่ย ที่คนที่ถือหุ้นใหม่เขารับไปไม่ใช่กำไรนะ หนี้เขารับหนี้ไป <laughs> เขารับหนี้ไปผ่อนออกจากการบินไทยต่างหาก นะครับคือคนไม่เข้าใจโอ้นี่มันจะมามันยังไม่บวกง่ายๆหรอกสถานการณ์ขาลงของนี้มันยังไม่ขึ้น นะฮะประการแรกประการที่2การบินไทยก็อยู่ในสถานการณ์เรียกว่าขาดทุน นะอยู่แล้วตอนนี้มันก็เป็นลักษณะเตี้ยอุ้มค่อม นะครับจำเป็นก็ต้องผ่องถ่ายออกแต่ต้องเลี้ยงไว้ดีนะเขายังถือไว้อยู่บางส่วน จาก30กว่าหรือ20กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะก็ยังถือไว้บางส่วนแต่ที่ต้องผ่องถ่ายออกไปเนี่ย ในเชิงการบริหารผมว่าเขาทำถูกนะ แบบนี้เรียกว่าขายชาติก็ไม่ขายหรอกเพราะว่าอะไรถ้าเอาไว้ต่อมันก็ยิ่งขาดทุนมากขึ้นสมมติว่าขาดทุนอยู่100นะอ่ะเอาออกไป40เอาก็ที่ขาดทุนนะออกไป40แล้วคุณไปขาดทุนแทนผมนะ มันไม่ใช่เป็นกำไรนะตอนนี้หุ้นที่ ผู้ถือหุ้นรายใหม่รับไปมันคือขาดทุนนะ นั่นหมายความว่าส่งผลทำให้การบินไทยทำไมลดการขาดทุนลงในขณะที่หุ้นถือใหม่ที่เป็นเอกชนเพิ่มการขาดทุนขึ้นต้องเข้าใจหลักก่อนนะฮะขาดทุนกำไรนะแต่สื่อส่วนใหญ่ก็มีวิเคราะห์ว่าโอ้ยแบบนี้เป็นการขายชาติขายหุ้นไปเอาไปให้คนอีกกลุ่มหนึ่งแบบนี้ขายชาติประเทศชาติเสียผลประโยชน์ ก็ในเชิงการบริหารไม่ใช่ไง มันเป็นเรื่องการลดปัญหาของการบินไทย ต่างหากฮะ <laughs> เพราะยิ่งถือว่าเยอะขาดทุนก็ยิ่งมากอย่างที่ผมเรียนวิธีการแก้นกแอร์นะมีหลักที่สำคัญคือ1ยึดชาตินิยม นะออกมาปลุกเรียกร้องนะว่านกแอร์ต้องเป็นของคนไทยอย่าให้ขายให้สิงคโปร์ นะอย่าขายให้ฝรั่ง คนไทยต้องมาร่วมกันซื้อหุ้นแล้วก็ตั้งกองทุนขึ้นมาเพื่อให้คนไทยมาซื้อหุ้นอันนี้แหละคือสิ่งที่ต้องทำบางคนยังบอกเฮ้ยผมไม่หวงวิชาเนี่ยพูดความจริงใช่ผมพูดความจริงอันนี้มันเป็นประโยชน์ของชาติเราต้องพูดไงมันประโยชน์ของชาติผมไม่รู้จักหรอกนกแอร์ผมเคยขึ้นเครื่องบินเฉยๆแต่อันนี้มันเป็นประโยชน์ของชาตินะก็ต้องนกแอร์ควรจะปรับกลยุทธ์ด้วยการปลุกชาตินิยมการบินไทยก็ควรจะปรับในฐานะผู้ถือหุ้นข้างมากปรับเรื่องของชาตินิยมนะครับและขณะเดียวกันทำอะไรอีกต้อง rebranding ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับนกแอร์เนี่ยไม่ว่าจะเที่ยวบินล่าช้ายางแตก นะครับหมาตายนะบริการไม่ดีกระปุงกระเป๋าต่างๆ108,900เนี่ย ต้องมา rebranding มาทำชื่อใหม่ สร้างเครดิตสร้างความน่าเชื่อถือใหม่การถอนหุ้นบางส่วนออกมาจากการบินไทยมันจะท้อนให้มีผู้ถือหุ้นมากกว่านะครับผู้บริหารอาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้นะนั่นหมายความว่าจะเป็นการเปลี่ยนเกมของการบินไทยก็ได้นะเพื่อที่จะให้มีการบริหารเปลี่ยนผู้บริหารมือใหม่เข้ามาบริหารการบินเข้ามาบริหารนกแอร์สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในเชิงธุรกิจนะสำหรับการบริหารในสถานการณ์ที่เรียกว่าอยู่สถานการณ์ที่ว่าขาดทุน สำหรับนกแอร์แต่ก็เป็นกำลังใจนะก็หวังว่านกแอร์ จะประสบความสำเร็จคุณพาทีจะพาไปได้ปัญหานี้ไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่สำหรับผมเพราะผมไม่ได้ขาดทุนด้วย <laughs> ประการแรกประการที่สองก็คือว่าผมเชื่อว่าถ้าเข้าใจหลัก มองหลักให้ออกมองปัญหาให้ออกผมเชื่อว่าจะ นกแอร์จะสามารถผ่านวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปได้เอาให้รอดตุลานะถ้านกแอร์รอดตุลาผมว่ารอดขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เคยชม รวมพี่รวมใจ ด้วยความรักจริงยิ่งใหญ่ ผูกพันหัวใจเรามัน รักเอ่ย เคยอยู่เคียงกัน ร่มเย็นมิเว้นวายวัน ด้วยความสัมพันธ์ยืนยง ที่ว่างาม ยามอยู่เคียงคงสุริยาแสงส่อง ปวง ชีวิตในโลกดำรงรังใจ ร่างกาย วันห่างไป ไกล มืดมนมองมัวปานใด เยือกเย็นเข็นใจ รันจวน Blue day, there's no sunshine. Why must you go away, leaving me here alone? My own, how I missed you. With loving heart so true. That's what I feel so blue. Dear one, The kingdom, days without the sun. Oh, his nights without the moon. But soon, no more blue day. Whenever I met you, then all my dreams come true.
หลังจากชมมิวสิกวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วกดกระดิ่งใต้คลิปพอกดกระดิ่งเสร็จเวลาคลิปใหม่ๆมาท่านก็จะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนทันทีเลยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีคลิปแนะนำอีก2คลิปนะท่านผู้ชมสามารถที่จะไปเลือกชมได้เลยครับขอบคุณครับ